สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่โต๊ดและเรื่องสนุกสุดว้าวแบบคูณสองในบ้านของเรา วันนี้พี่โต๊ดจะชวนมาเล่นกับผลึกครับ น้องๆรู้จักผลึกไหมครับ ในบ้านของเราก็มีผลึกที่กินได้อยู่ด้วยนะ แล้วไม่ได้มีแบบเดียวด้วย ใครพอจะนึกออกบ้างว่าเป็นผลึกอะไร
ผลึกที่มีอยู่ในครัวทำอาหารให้อร่อยขึ้น ลดเค็มเข้มข้น เกลือ
ผลึกนี้มีรสหวานใช้ใส่อาหารและขนม มันคือน้ำตาล
เจ้าแห่งผลึกสองชนิดที่จะมาประชันกันในวันนี้ก็คือ เกลือและน้ำตาล นี่เรนเจอร์ทั้งสองปกติแล้วเอาเกลือกับน้ำตาลไปทำอะไรกันบ้าง
หนูเนี่ยเคยนำเกลือเนี่ยไปถนอมอาหารค่ะ อย่างเช่นปลาเค็มค่ะ
ปลาเค็ม
อืมส่วนของผมเนี่ยเคยนำน้ำตาลเนี่ยไปทำขนมต่างๆเลยครับ
อื
ใช่ค่ะพี่โตแล้วหนูเนี่ยก็เคยนำเกลือกับน้ำตาลหยิบสลับกันด้วยค่ะ
ม
ตอนทำอาหาร
จริงเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไม่ชิมเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะครับว่าอันไหนคือเกลืออันไหนคือน้ำตาลครับ
มันใกล้กันมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วหนูก็สงสัยด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ว่ามันเหมือนกันขนาดนี้แล้วมันทำมาจากอะไรค่ะ
นั่นน่ะสิมันก็ยากเหมือนกันนะเพราะมันใกล้เคียงกันมากโอ้โหมีคำถามมากมายที่เกี่ยวกับน้ำตาลแล้วก็เกลือที่เรายังไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
งั้นวันนี้เราจะมาสำรวจเกลือกับน้ำตาลให้ทะลุปรุโปร่งกันไปเลย
โอเคค่ะ
โอเคครับ
เยี่ยมเลยมันใกล้กันมากเลยนะเนี่ย มนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ใช้เกลือที่เจอในธรรมชาติมาล่อให้สัตว์เข้ามาในพื้นที่ทำเป็นโป่งล่าสัตว์หลังจากนั้นมนุษย์ก็เริ่มรู้จักนำเกลือไปปรุงอาหารเสริมรสให้อาหารอร่อยมากขึ้นและเกลือยังถูกนำไปใช้ยืดอายุอาหารให้เก็บได้นานขึ้นอีกด้วยในสมัยโบราณเกลือจึงกลายเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าทองโชคดีที่ปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีการผลิตเกลือที่ง่ายขึ้นทำให้ได้เกลือจำนวนมากจนราคาของเกลือลดลง ส่วนรสชาติหวานนั้น แต่เดิมผู้คนทั่วโลกรู้จักแต่รสหวานที่ได้จากผลไม้และน้ำผึ้ง ต่อมาเมื่อ แปดพัน ปีก่อนคริสตกาล คนพื้นเมืองในเอเชียใต้ก็รู้จักพืชที่ให้รสหวานคือต้นอ้อย จนเกิดการคิดค้นวิธีทำให้น้ำอ้อยกลายเป็นผลึกน้ำตาล เพื่อเก็บรักษาง่ายและขนส่งได้สะดวก จนกลายเป็นน้ำตาลแสนหวานที่แพร่หลายไปทั่วโลกนั่นเอง
นี่ ผลึกเกลือกับผลึกน้ำตาลดูภายนอกแล้วมันคล้ายกันมากๆเลยเนาะทั้งสีขาวแล้วก็เป็นเม็ดๆบางคนถึงกับแบบหยิบมาใช้ผิดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะพี่โต๊ดพวกหนูนี่สงสัยมากค่ะ
อืม
นอกจากรูปทรงภายนอกของเกลือและน้ำตาลเนี่ยยังมีอะไรที่เหมือนหรือว่าแตกต่างกันอีกไหมคะ
งั้นเราลองเอาแว่นขยายมาส่องให้รู้กันไปเลยไหม
ได้
ได้
โอ
ค่ะ
ครับ
เคเริ่มเลย
เอาไหนก่อนดีเอา
อืมเกลือก่อนไหม
อันนี้นะ
โอเค
เห็นชัดเจน
โหเกลืออันนี้มันดูแบบเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ
ใช่ดูเป็นแบบ
แล้วก็
สีขาวขุ่น
อันนี้มันก็สั้นๆเนาะ เราลองมาเทียบกับน้ำตาลดีไหม
อืมได้
เอาอันไหนดี
งั้นเอาเป็นอันนี้ไหม
ได้
โอเค
เอาเลย
อันนี้คือแบบก้อนใหญ่มาก
ใช่ เว้ยอันนี้มันดูต่างกันเนาะอันนี้มันจะแบบเป็นยาวๆมากกว่าแต่เกลือมันจะสั้นกว่า
ใช่ ใช่อันนี้ดูแบบ
แต่ก็มีบางอันที่แบบเป็นรูปอย่างนี้เนาะ คล้ายๆกับเกลืออยู่บ้าง
ใช่บางอันก็แบบไม่เท่ากันด้วยอ่ะอันนี้ก็ยาวกว่าอันนี้ก็ยาวน้อยกว่า
แต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นยาวมากกว่าเหมือน
ใช่
เป็นไง
อันนี้เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าน้ำตาลเนี่ยจะก้อนก้อนใหญ่กว่าเกลือมากเลยค่ะแล้วเราลองแบบเป็นอย่างอื่นไหม
เป็นอันนี้ไหม
ได้กับอันนี้หรือเปล่า
ของน้ำตาล
อ่า เล็กมากเลยนะเนี่ย
เหมือนกันมาก
ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่คือแบบเหมือนกันมากเลยค่ะ
อ่า
ใช่
ถ้าเกิดเป็นแบบอันเล็กๆเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าสีต่างกันมาก
ใช่อันนี้คือแบบใสกว่าอันนี้ดูขุ่นๆนะเนาะ
อืม เป็นยังไงบ้างระหว่างเม็ดใหญ่กับเม็ดเล็กมันต่างหรือเหมือนกันยังไง
อย่างเม็ดใหญ่เนี่ยเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าน้ำตาลเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็ยาวกว่าของเกลือค่ะเกลือจะมีขนาดคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมค่ะ
อือฮึ อ๋อสี่เหลี่ยมใช่ไหม
ใช่ครับส่วนเม็ดเล็กเนี่ยก็จะดูออกยากหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกลือครับน้ำตาลเนี่ยจะดูใสกว่าเกลือมากเลยครับ
ใช่ค่ะอันเนี้ยเนี่ยอาจจะแยกสีไม่ค่อยชัดแต่เมื่อมาแบบดูอันเล็กๆเนี่ยก็รู้เลยค่ะว่าสีไหนแตกต่าง
อืม เราลองวาดดูไหมเผื่อจะเห็นภาพมากขึ้น
ได้ค่ะ
ได้ครับของผมเนี่ยจะว่าเป็นน้ำตาลก้อนนี้เนาะ
โอเค
แล้วหนูก็จะวาดเป็นเกลืออันนี้แล้วกันค่ะเพราะว่ามันเป็นเห็นได้ชัดดีค่ะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม
วาดแค่นี้ได้
ค่ะของหนูสรุปได้ว่าเกลือเนี่ยสีก็จะขุ่นกว่าค่ะเม็ดเล็กกว่าสั้นกว่าแล้วก็กว้างน้อยกว่าค่ะ
ไหนคะดูซิ
ส่วนของผมเนี่ยน้ำตาลก็จะมีลักษณะจะเป็นสีใสรูปทรงเรียวยาวมีความกว้างประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรครับ
เออพอเอามาเทียบกันแล้วรูปทรงมันต่างกันมากเลยเนาะ แล้วก็สีแล้วก็ขนาดมันก็ชัดเจนอยู่นะแต่ว่ามัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แค่เม็ดเล็กเนาะ
พี่โต๊ดคะหนูมีข้อสงสัยค่ะเวลาหนูกินโกโก้อย่างนี้ใช่ไหมคะเวลาแบบมันจะใกล้หมดแล้วค่ะมันก็จะมีน้ำตาลกองอยู่ด้านล่างค่ะหนูสงสัยว่าทำไมมันไม่ละลายไปล่ะ
ครับ อืม เออมันข้นมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ
งั้นคราวนี้เรามาลองทดลองกันดูดีกว่าครับ
ว่า
ว่าพอผลึกน้ำตาลกับผลึกเกลือเนี่ย
อือฮึ
มันละลายรูปทรงมันจะเหมือนกันหรือเปล่าที่เขาเรียกว่าการตกผลึกยังไงล่ะครับ
อ่าลองดูไหม
อืม
ลองดูครับ
อ่ะป้าลองดูกัน
ลองค่ะ
เนี่ยเริ่มแรกเราก็จะเอาน้ำตาลและเกลือใส่ลงไปในหม้อทั้งสองใบ
โอเค
เสร็จแล้วเราก็จะตวงน้ำในปริมาณที่เท่ากันกับน้ำตาลและเกลือแล้วก็ใส่ลงไปเหมือนเดิมเลยครับ
โอ โอเคลองดูมา
เสร็จแล้วเราก็คนนิดหน่อยเพื่อที่จะดูว่าสังเกตการละลายของมัน
ของเต้นละลายหรือยัง
ของผมยังดูแบบเป็นเม็ดน้ำตาลอยู่เลยอ่ะ
โอ้ของพี่ <laughs> ตะกอนอยู่ด้านล่าง
เกลือเป็นไงจ๊ะเกลือ
โอ้ ของหนูยังไม่ค่อยละลายเลยค่ะ
<laughs> เออลองลองเทียบดูกันซิว่าแบบเฮ้ยของใครน่าจะแบบ
ไหน นี่เนาะเพราะว่า
ของพี่ดูแบบละลายไม่ได้เยอะเท่าของผมเพราะว่าลองสังเกตจากตาแล้วเนี่ยมันยังดูแบบเยอะๆอยู่
อ่า โอเคน้ำตาลดูดูละลายเยอะกว่าเนาะ
อ่าโอเค ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าโอเค เราลองจุดไฟไหม
จริงด้วย
วิได้เลยครับ
จุดไฟไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
อ่า ไฟมาแล้ว
หลังจากติดไฟแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะกลายเป็นของแข็งหรือว่าเป็นผลึกยังไงบ้างค่ะ
อืม
อ่า
อืม
อุ้ยนี่ขนาดไฟอ่อนนะเนี่ย อุ้ยของพี่ซาอินก็แบบ
ใช่เหรอไหนไหนไหนลอง
ก็ยัง
ดูเริ่มละลายแล้วนะครับเนี่ย
ช้อนดูดิ อ่าเออจริง
อ๋อ ของหนูยังมีอยู่เลยค่ะยังละลายไม่หมดเลยค่ะ
โอ้น้ำตาลนี่ละลายไวมากเลยอ่ะ
ใช่แต่ของพี่ซาอินก็แบบดูลดลงแล้วนะ
เป็นยังไงบ้างเนี่ยโอ้
โอ้อันนี้เกลือเป็นของแข็งเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้อันนี้มันก็เหมือนตอนแรกเลยค่ะแล้วก็อันนี้เนี่ยเหมือนจะเห็นได้ว่าเกลือเนี่ยจะตกผลึกเร็วกว่าแต่ว่าละลายช้ากว่าค่ะ
อ่า
ใช่ครับของผมเนี่ยก็คือแบบเริ่มตกผลึกแล้วครับแต่ว่าละลายเร็วกว่าแต่ว่าตกผลึกช้ากว่าครับแล้วพอมันตกผลึกเนี่ยเหมือนกับน้ำตาลปกติที่ก่อนหน้านี้เลยครับ
โอ้ดูดิดูสิ
อันนี้ดูแบบ
นี่ต่างมากนี่แหละคือเกลือและน้ำตาลนะที่ละลายและเปลี่ยนสถานะกลับมาเป็นของแข็งน่าทึ่งมากๆวิธีนี้นี่แหละที่ใช้ทำนาเกลือหรือว่าทำน้ำตาลทราย
อืมอุ้ย
บอกเลยว่าเป็นคุณสมบัติที่สุดยอดมากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
จริงแบบ เราจะมาทดสอบคุณสมบัติสุดพิเศษของเกลือกับน้ำตาลด้วยเจ้าสิ่งนี้ครับ
เริ่มจากเทเกลือในถ้วยฟอยล์ จากนั้นเทน้ำตาลทับลงไป แล้วใช้ปืนจุดไฟจ่อเข้าไปที่กองน้ำตาลและเกลือ น้องๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ลองเดากันดู
ไฟเผาไหม้น้ำตาลครับเป็นสีน้ำตาลไม่ไหม้เลย แต่ว่า พอพี่โต๊ดเขี่ยกองเกลือขึ้นมา เห็นไหมครับว่า เกลือไม่เผาไหม้ครับอาจจะเป็นเพราะว่าเกลือนั้นอยู่ด้านล่างไม่โดนไฟโดยตรงงั้นเราเปลี่ยนให้เกลืออยู่ด้านบนน้ำตาลดู
ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ
เกลือเหมือนจะละลายนะครับแต่ว่าก็ไม่ติดไฟมันไม่เผาไหม้เกลือครับ เรื่องนี้เกี่ยวกับการคายพลังงานครับ
น้ำตาลคือสารที่ให้พลังงาน เมื่อโดนความร้อน ความหวานในน้ำตาลจะเผาไหม้ และเป็นเชื้อเพลิงคายพลังงานความร้อนออกมาในรูปแบบของเปลวไฟ แตกต่างกับเกลือ ที่เป็นผลึกโซเดียมชนิดหนึ่ง จะให้วิตามินไม่ได้ให้พลังงาน จึงเผาไหม้ไฟเป็นเชื้อเพลิงไม่ได้
ถึงแม้ว่าเกลือจะไม่ได้ให้พลังงานแต่มันก็มีความสามารถด้านอื่นมาทำการทดลองนี้ไปด้วยกันครับ
วางกระป๋องอลูมิเนียมบนเขียงไม้ทำเอาไว้สองอันแบบนี้ ใส่น้ำแข็งเข้าไป กระป๋องใบนี้พี่โตสจะใส่เกลือ อีกกระป๋องหนึ่งไม่ใส่ จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆ จับตาดูให้ดีๆนะครับ สังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่ก้นกระป๋องกับเขียง โอ้ มีน้ำแข็งเกิดขึ้นที่ก้นกระป๋องครับ และถ้าพี่โต๊ดยกกระป๋องขึ้นมาพร้อมเขียง โอ้ ก็จะทำให้พี่โต๊ดนะครับ ยกกระป๋องขึ้นมาพร้อมเขียงที่ใส่เกลือเอาไว้ได้แบบนี้เลย ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเกลือมีคุณสมบัติในการดูดความร้อน โดยเกลือจะดูดความร้อนจากสิ่งของที่อยู่รอบๆมันเข้ามาในตัว ทำให้น้ำแข็งในกระป๋องอลูมิเนียมมีอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว จนติดลบ ทำให้น้ำที่เราเทไว้ที่ก้นกระป๋องกลายเป็นน้ำแข็ง ก้นกระป๋องจึงดูดติดกับเขียง จนสามารถยกขึ้นมาได้ทั้งหมด ตอนนี้ Rangers เกิดไอเดียที่จะเอาน้ำตาลและเกลือมาทำอะไรสนุกๆเล่นกันในบ้านแล้วครับ อุปกรณ์จัดเต็มขนาดนี้ อยากรู้แล้วว่าพวกเขาจะชวนเรามาเล่นอะไรกัน
น้องเต้นชวนเพื่อนๆทำอะไรครับ
วันนี้เนี่ยผมจะมาชวนพี่โต๊ดพี่ซาอินเนี่ย
ครับ
ทำขนมทันโกนาที่ดังๆในเกาหลีครับ เป็นรูปทรงแบบวงกลมครับ
ลา
โอ้อันเนี้ยพี่ก็เคยเห็นนะในโซเชียลหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่อยากลองทำมานานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสทำเลยอะ
ใช่ครับ
ทำด้วยทำด้วยทำด้วย
โอเคครับ
อ่า
งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเปิดไฟก่อน
โอเค เสร็จแล้ว
ใส่น้ำตาล
เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลสองช้อน
สองอ่ะ
ฮึบโอเค
เสร็จแล้วเราก็จะวางไว้ในนี้ก่อน
เอาไม้ข
คนช้ามันจะไหม้ ดูน่าจะไม่ยากเนอะแต่ว่าแค่ระวังความร้อน
มันเริ่มหนืดๆเหมือนเริ่ม
เออนี่ไง
จริง
ละลายละ
นี่ไงเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ด้วยมันเริ่มแบบ
อ่าเนี่ยสีเริ่มเปลี่ยนแล้ว
เริ่มละลาย ใช่ครับ เริ่มละลายแล้ว
อ่ะโอเค
ใส่เลยเนาะ
ใส่ผงฟูอ่ะนี่จับให้
สีน้ำตาลนวลสวยมากเลยอะครับ
สูงสูงหยอดหยอดอ่า
โอ้โหสวยมาก
โอ้โหเป็นแบบวงกลมมากเลยครับพี่ซาอิน เดี๋ยวเราต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งให้ขนมของเราเนี่ยหนืดๆก่อนนะครับ เพราะว่าเวลากดอันนี้เนี่ยจะได้ไม่ติดตะหลิวด้วยครับ
โอเคได้เลยครับ
อ๋อโอเคได้ได้
ขอกดนะ
ได้เลยค่ะ
โอเคครับ
เอาเอารูปวงกลมไหม
โอเค
โอเค
อุ้ยเริ่มแข็งแล้ว โอเค
นี่
นี่
โอเคนี่เลย
นี่ มีหลากหลายเลย
ใช่ค่ะพี่โต๊ดแล้ว
ใช่ครับ
นะ
ก็วิธีเล่นเนี่ยก็คือว่าเราจะใช้ นี่ค่ะเข็มค่ะ
เข็ม
ครับ
ค่อยๆแซะเข้าไปแล้วก็ให้มันเป็นรูปร่างค่ะไม่ให้แตกค่ะ
เอาเลยนะ
ได้เลยครับ แกะยากมากเลยอ่ะ
พยายามยืดตัวหน่อยไม่เห็นหน้าเลยจ้า เป็นไงบ้าง
อันนี้ดูแบบยากลำบากมากเลยครับ
นี่ของหนูหักแล้วส่วนหนึ่ง
อุ้ยของพี่ซาอินคือแบบหักไวมากเลยอะครับ
เออใช่
โอ้ของหนูว่าหนูแตกแล้วแหละ
แต่ว่าเหรอ
แตกแล้วค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำต่อทำต่อได้
เอาเอาไว้ข้างบนตรงนี้
เอาได้เท่าไหร่เท่านั้น
แตกไปนิดนึงนะครับปลาย
มันเหมือนละลาย
นี
ดาว
ด้ว่ย
ได้แล้ว
โอ้ยของพี่โต๊ด
อ่ะ
ดูงะได้ง่ายมากอุ๊ย
ให้
ได้แล้ว
ของเต้นได้ไหม
คือแบบ
โอ้ยแตกแล้วเอาส่วนหนึ่ง
ก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าตรงเนี้ยอุ้ยแตกไปแล้วอะโอ้
แตกแล้ว
อุ้ย
แตกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ไหน
เอ
ต่อไปเป็นเกลือค่ะรับรองสนุกไม่แพ้กันค่ะเราจะทำประติมากรรมค่ะจากน้ำแข็งแล้วก็เกลือค่ะ
ครับ โอเคลุย
โอ้ยโอเค
เราก็จะเลือกน้ำแข็งก่อนแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นน่ะเราก็จะรอให้เกลือเนี่ยกัดหน้าน้ำแข็งแป๊บนึงค่ะแล้วก็ค่อยหยอดสีผสมอาหารลงไปค่ะ
อืมโอเคครับ
ได้ครับ
ใช่มันเริ่มกัดแบบเป็นรูอะ
มันเริ่มแบบกัดเข้าไปข้างในแล้วเนาะ
เป็นรูแล้วตรงนี้
นี่ไงมันเป็นเส้นๆแล้วข้างหลัง
ใช่
โอเค
ใช่
โอเค หยดทีละหยดปากซาอิน นี
อุ้ยสวยเลย
อุ้ย่ อุ้ยของพี่โต๊ด
โอ้เท่ป่ะ
อุ้ย
เท่ป่ะ
สวยมากเลยครับ
เดี๋ยวลองโอันนี้มันก็จะกระจายเป็นเส้นๆเนาะ
ดูดูดูข้างในมันแบบว่า
สีเริ่มผสมกันแล้วอะ
ค่ะพี่โต๊ดอันนี้เนี่ยมันจะเป็นของเล่นที่ง่ายๆมากค่ะแค่มีน้ำแข็งแล้วก็เกลือเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอาไปเล่นที่บ้านได้แล้วค่ะ
ครับ อ่าดีเนาะ
อืม น้ำตาลให้สารอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกาย ส่วนเกลือมีคุณสมบัติพิเศษที่น่าทึ่ง สามารถดูดความร้อนจากน้ำแข็งได้ จนทำให้น้ำแข็งที่ว่าเย็นอยู่แล้ว เย็นสุดๆยิ่งกว่าเดิม
น้ำตาลให้รสหวาน เกลือให้รสเค็ม ถึงจะมีสีขาวเป็นผลึกเหมือนกัน แต่ถ้ามองแบบใกล้มากๆ จะเห็นว่าผลึกเกลือกับผลึกน้ำตาลต่างกัน น้ำตาลกับเกลือละลายได้ในน้ำ และเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็ง ตกผลึกกลับมาเป็นเม็ดๆได้
เท่ไหม
เท่ครับ
สรุปแล้วไม่ว่าจะเป็นเกลือหรือว่าจะเป็นน้ำตาล พี่โต๊ดก็ขอยกให้เป็นเจ้าแห่งผลึกทั้งคู่ไปเลย
เย้
และนี่คือปฏิบัติการสนุกที่พี่โต๊ดอาสาพาน้องๆมาค้นหาเรื่องราวที่น่าทึ่งและชวนให้มาผนึกกำลังคิดไปด้วยกันคราวหน้าพี่โต๊ดและเหล่าเรนเจอร์สจะชวนมาทำเรื่องสนุกยกกำลังสองอะไรอีกอย่าพลาดนะครับถ้าน้องๆทุกคนก็อยากเป็น
Kid Ranger ปฏิบัติการเด็กช่างคิด เย้
สร้างต่อดีกว่า
วิเอาแบบ
ตอนนี้เอา
มาออกไอเดียสนุกไปด้วยกัน ให้น้องๆเอาเกลือและน้ำตาลไปทำการทดลองสร้างสรรค์เป็นสิ่งประดิษฐ์หรือของเล่นสนุกๆที่ไม่ซ้ำกับในรายการแล้วส่งรูปมาอวดกันได้ที่ Facebook Fanpage ของรายการ Kid Rangers ผลงานที่โดนใจ ห้า คนแรกจะได้รับของที่ระลึกเป็นแมสผ้าและสายคล้องจากทางรายการไปใส่กันให้เท่สุดๆไปเลยและอย่าลืมไปสนุกกันต่อที่ Kid Rangers Fanpage และเว็บไซต์ ThaiPBSKIDS ด้วยนะมีเรื่องเจ๋งๆรออยู่ทุกวันเลย